Isn't he?
Hopefully I can get up. What the heck?
Point it back at the green one? Wait. Just see if it. Whoa! Whoa! Whoa!
หากจะพูดถึงตัวตลกสำหรับคนไทย ภาพที่ลอยเข้ามาในความคิด อาจเป็นแค่ผู้ชายทาหน้า ติดจมูกแดง เดินเต้นเงอะงะ เรียกเสียงหัวเราะในงานเทศกาลต่างๆ แต่กับโลกตะวันตกแล้ว โดยเฉพาะในอเมริกา ภาพของตัวตลกกลับไม่ได้สดใส หรือชวนหัวเราะเสมอไป ในทางกลับกัน มันกลายเป็นหนึ่งในภาพจำที่น่าหวาดกลัวที่สุดของผู้คนจำนวนมาก และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นคลิปมากมายใน YouTube ที่แสดงให้เห็นถึงการพบเจอตัวตลกสยอง ทั้งจากในป่า ชานเมือง หรือตามถนนร้างยามค่ำคืน คลิปเหล่านั้นมักมียอดวิวพุ่งทะยาน แต่ลึกๆลงไปแล้ว คนในต่างประเทศที่ดูก็หวาดกลัวตัวตลก คำถามคือ ทำไมตัวตลกถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสยองในต่างประเทศ เพื่อจะเข้าใจสิ่งนี้ได้ เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องจริงที่หลอนที่สุดเรื่องหนึ่ง ซึ่งเคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ของอเมริกา เรื่องของจอห์นเวนเกซี่ ฆาตกรต่อเนื่องที่ในชีวิตประจำวัน เขาคือชายหนุ่มนักธุรกิจที่ใจดี มักจะแต่งตัวเป็นตัวตลกที่ชื่อว่าโปโก้เดอะคลาวไปแจกลูกโป่งตามงานวัดเพื่อแสดงความบันเทิงให้กับเด็กๆ แต่ในอีกมุมหนึ่ง เขาคือปีศาจในคราบตัวตลกที่มีเหยื่อมากกว่า 30 ราย ที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นดินที่บ้านของเขา ซึ่งหลอนก่อนนอนเองก็เคยทำคลิปประวัติของเขาไว้แล้ว คุณผู้ชมสามารถตามไปดูได้นะครับ นับตั้งแต่นั้น ตัวตลกจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความวิปริตวิปลาส กลายเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องการสร้างสื่อแนวสยองขวัญ เริ่มตั้งแต่เพนนีไวส์จากภาพยนตร์เรื่องอิดของสตีเฟนคิงที่เคยเป็นหนังสือขายดีมาก่อน หรือโจ๊กเกอร์จากแบทแมน ไปจนถึงเทรนตัวตลกหลอนที่เกิดขึ้นจริงในปี 2016 ที่มีคนแต่งตัวเป็นตัวตลกไปยืนขวางถนน ไล่ล่าผู้คน หรือยืนจ้องหน้าผ่านกล้องวงจรปิดของบ้านผู้คนทั่วไป ซึ่งหลายกรณีที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องจริงที่ตำรวจต้องเข้าไปตรวจสอบ มีการจับกุมและวิสามัญไปหลายคน และแม้ยุคของเทรนด์ตัวตลกหลอนจะผ่านไปได้หลายปีแล้ว แต่ความหวาดกลัวนี้ก็ยังคงฝังรากลึกอยู่ในใจของผู้คนไม่จางหาย ไม่แปลกเลยที่ยูทูบเบอร์จากต่างประเทศจะหยิบยกตัวตลกขึ้นมาทำ challenge ล่าท้าผี หรือสร้างสถานการณ์จำลองที่ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในหนังสยองขวัญ เหมือนกับในคลิปนี้ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้รับชม คนที่ถูกตัวตลกถือเลื่อยไฟฟ้าไล่ล่ารอบบ้าน หญิงสาวที่เจอหัวตัวตลกในห้องน้ำกลางป่าอย่างน่าสยดสยอง คลิปจากถนนคลินตันที่มีตัวตลกถือดาบวิ่งเข้าใส่รถของยูทูบเบอร์ไปจนถึงภารกิจบินโดรนที่เจอตัวตลกบนสไลเดอร์ร้าง หรือ challenge ที่ร้านแมคโดนัลล์ตอนตี 3ที่จบลงด้วยการเผชิญหน้ากับตัวตลกปริศนา อาจจะสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง บางคลิปอาจจะอิงจากเหตุการณ์จริง หรือบางคลิปอาจจะอยู่กึ่งกลางระหว่างความจริงกับเรื่องแต่ง แต่ทั้งหมดนี้ล้วนชี้ให้เห็นถึงความหลอนที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของผู้คนในต่างประเทศ เมื่อต้องพูดถึงคำว่าตัวตลก หากเทียบในสังคมไทย ตัวตลกก็ไม่ต่างจากคนแปลกหน้า ที่เราไม่รู้ความนึกคิดของเขา แม้ว่าคนแปลกหน้าเหล่านี้จะไม่ได้ใส่หน้ากากแบบตัวตลกที่เราเคยเห็น แต่อาจจะเป็นหน้ากากที่เรานั้นมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า เพราะลองขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมมีทั้งคนดีและคนเลวปะปนอยู่ในสังคม ก็หวังแต่ว่าคุณจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ แบบที่ยูทูบเบอร์เหล่านี้เสนอทางรอดเอาไว้ให้ แต่ก็หวังว่าจะไม่ต้องเจอเลยจะดีกว่านะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมคลิปในวันนี้กันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ ช่วงที่ผ่านมามีตัวตลกสุดสะพรึงที่ปรากฏตัวอยู่ในย่านชุมชนแห่งหนึ่ง และสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในละแวกนั้นมาหลายสัปดาห์แล้ว มันไม่ได้แค่มาเดินป้วนเปี้ยน แต่มีรายงานว่าตัวตลกนี้ถืออาวุธ และบางคนก็ถึงขั้นถูกมันไล่ล่า ก่อนที่จะถูกทำร้ายมากน้อยว่ากันไป ค่ำคืนนี้ ทอมกลายเป็นคนล่าสุดที่ต้องเผชิญหน้ากับตัวตลกนั้น เพราะเขาเห็นเจ้าตัวตลกกำลังยืนอยู่ใกล้บ้านของเขาเอง ทอมจึงรีบลงไปตรวจสอบ แต่กลับไม่พบเห็นใครอยู่ตรงนั้น คิดว่าสิ่งนี้คงหายไปแล้ว จึงเดินกลับเข้าบ้านด้วยความโล่งใจ
There he is. What is that he has? Oh, shit, that's a chainsaw. Okay, fuck. Hey, asshole! Alright, here's what we're gonna do. Hey, where you at? Son of a bitch. Must have ran off.
ทว่าไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงเคาะดังขึ้นที่รอบบ้าน เสียงนั้นดังเป็นระยะ เหมือนมีใครกำลังเคาะจากด้านนอก คล้ายกับเล่นเกมปั่นประสาทกับเขาอยู่ ทอมจึงตรงไปยังหน้าต่าง เพื่อจะเปิดม่านออกดู และภาพที่เห็นนั้นก็ทำให้หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ที่ตรงนั้นมีเจ้าตัวตลกยืนอยู่ มันถือเลื่อยไฟฟ้าไว้ในมือ และกำลังจ้องมองเขาตาเขม็ง ทอมแน่ใจในทันทีว่าเขาได้กลายเป็นเป้าหมายของมันแล้ว จึงรีบหนีเข้าไปในห้อง หัวใจตอนนั้นเต้นไม่เป็นจังหวะ พร้อมกับพยายามหาอาวุธมาป้องกันตนเอง และนี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของค่ำคืนอันน่าสะพรึงดังกล่าว ก็หวังว่าทอมตอนนี้จะยังปลอดภัยดีนะครับ
Go. Well, anyway, I'm gonna keep my gun ready to go just in case. So I'm not gonna... What the fuck is that? Shit.
ค่ำวันนั้น หญิงสาวคนหนึ่งออกไปเดินเล่นตามป่าใกล้บ้านตามปกติ แต่ระหว่างทางนั้น เธอก็สะดุดตาเข้ากับห้องน้ำไม้เก่า ที่ตั้งอยู่ในบริเวณแถวนี้ อย่างว่าที่เธอไม่เคยเดินลึกมาถึงขนาดนั้น ด้วยความอยากรู้ เธอตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจ หวังว่าจะถ่ายอะไรไว้เป็นคอนเทนต์บ้าง โดยห้องน้ำทั้งหลังนั้นสร้างด้วยไม้ แม้แต่โถส้วมก็เป็นไม้เช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งตัว คือหัวของตัวตลกที่วางอยู่ในนั้นอย่างจริงจัง ยังไม่ทันจะตั้งสติ ประตูห้องน้ำก็ล็อกจากด้านนอก เหมือนว่ามีใครตั้งใจจะขังเธอไว้ สิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอหล่นวูบ คือมีมือปริศนาลอดเข้ามาภายในห้องน้ำ เธอตกใจมาก คิดว่าเป็นโรคจิต จนต้องออกแรงเปิดประตูอย่างสุดกำลัง เพื่อที่จะเอาตัวรอดไปจากสิ่งนี้ให้ได้
Let's see what's in here. What the heck? The door just closed on me. <laughs> What the heck? There's a clown head in this toilet.
You guys, there's a hand. What the heck? I gotta get out.
ซึ่งหลังจากหลุดออกมาได้แล้ว ระหว่างที่กำลังกลับบ้าน ข้าวของบางอย่างก็ถูกขว้างมาใส่หน้าของเธอ และสิ่งนั้นก็คือหัวของตัวตลกที่เธอเคยเจออยู่ในห้องน้ำ ทันใดนั้น หญิงสาวก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามาเกาะแกะจากด้านหลัง และเมื่อหันไปมอง สิ่งที่เห็นก็คือตัวตลกสุดหลอน ที่กำลังจะคว้าตัวเธอไว้ เธอร้องลั่นและดิ้นสุดแรงพยายามวิ่งหนีออกไปอย่างสุดชีวิต โชคดีที่คืนนั้นเธอรอดมาได้ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าตัวตลกคนนั้นคือใคร และมันจะยังคงซ่อนอยู่ในป่าหรือไม่
Okay, you guys, I'm gonna head around this way. Hopefully I can get out. What the heck? Oh my god. Oh my god. Oh my god, you guys. Where do I get out of?
ถนนคลินตันในรัฐนิวเจอร์ซีย์ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในถนนที่น่ากลัวที่สุดในอเมริกา นอกจากจะมีตำนานผีสิงมากมายเป็นของตนเอง ยังมีข่าวลือที่เกี่ยวกับตัวตลกถือดาบที่มักจะออกมาป้วนเปี้ยนยามค่ำคืน และในวันนี้ไมกี้กับเพื่อนๆของเขาตัดสินใจจะไปสำรวจให้เห็นกับตาว่าตัวตลกฆาตกรที่ว่าตอนนี้นั้นมันจะยังมีอยู่หรือไม่ ผ่านไปเพียง10 กว่านาที ขณะที่ขับรถไปตามถนนเส้นนั้น พวกเขาก็เห็นบางสิ่งกำลังเดินอยู่ที่ข้างทาง รูปร่างที่แต่งตัวเป็นตัวตลก
Bro, my heart's actually racing. Like dead ass. Oh my god.
Who's that deal is it?
<sighs>
What the fuck is that? What the fuck is that?
What is that?
What the? It's a fucking clown! Bro! Bro!
No way. Bro, stop, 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 turn.
Shit. Wait, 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 wait.
Bro, bro.
No fucking way.
Oh.
Hit that motherfucker!
He's fucking running. Go, go!
No
Go!
fucking way!
Reverse, reverse, reverse!
Hit that motherfucker!
พวกเขาจึงขับรถเข้าไปใกล้ๆ จะได้เห็นว่าสิ่งนั้นตรงกับข่าวลือหรือไม่ แล้วก็พบว่าเป็นตัวตลกที่ถืออาวุธดาบอยู่ในมือ แต่ยังไม่ทันจะได้ถ่ายคลิปชัดๆ ตัวตลกก็พุ่งเข้ามาทางรถของพวกเขา เหมือนตั้งใจจะทำร้ายอย่างไม่ลังเล สุดท้ายไมกี้และเพื่อนๆ ก็ต้องถอยรถอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเหยียบคันเร่งหนีออกไป จากถนนคลินตันสุดหลอนด้วยความตกใจสุดขีด
Fucking way!
What the fuck?
Oh my god.
What the fuck? What the fuck?
Go! Go! What the fuck are you doing?
Pass him, just pass him back.
Go. I don't know, bro.
Just fucking drive by him and fucking go, bro.
What the fuck? No.
Oh, no, no, no. Put it in reverse. Put it in reverse. Just go, go, go.
Hit him.
Go!
Go! What the fuck? He fucking threw the sword. I don't have a sword anymore. Just go.
Yeah, go, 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 go.
He's picking the sword up. Go, go, go. Just run him over. Run him over. He moved. Go, go, go. Go, go, go. Go, go. Fuck that. Oh my God. Now just go. Just go. Just go. Don't stop.
อัลโดสได้รับเบาะแสว่าในสถานที่รกร้างแห่งนี้มีตัวตลกสุดสะพรึงซ่อนตัวอยู่ และหลังจากเข้ามาได้ไม่นาน เขาก็ได้เจอกับสิ่งนั้นจริงๆ ตัวตลกกำลังยืนอยู่ พร้อมกับแสดงพฤติกรรมแปลกๆ ต่อมาสิ่งนั้นก็ได้เดินลึกเข้าไปด้านใน อัลโดสกับเพื่อนจึงแอบสะกดรอยตามไป เพราะอยากจะรู้ว่าตัวตลกจะทำอะไรต่อ
Bro, where the heck is that clown?
Dude, I don't know, man. This is...
Oh my God, he's right there, dude. He's right there.
Bro.
What the heck? Yo, do you think he can see us? I don't know, man. I hope not. What the? What the frick? Okay,
หลังจากสะกดรอยตามไปได้สักพัก ตัวตลกก็หยุดอยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์ ก่อนจะเดินจากไปอย่างเงียบๆ ทั้งคู่จึงลองเปิดตู้นั้นดูว่าด้านไหนจะมีอะไรอยู่กันแน่ และทันทีที่เปิดออก กลิ่นเหม็นเน่าก็ลอยออกมาทันที แต่พวกเขาก็ไม่รู้แน่ชัดว่ามันจะเป็นอะไรกันแน่ และทำไมตัวตลกถึงวนเวียนอยู่แถวนี้
You think so? Oh my god, open it, open it.
Dude,
What's inside?
Dude, what the heck?
Holy crap.
Oh my. Yo, this smells.
Oh,
Bro.
Dude, close it.
Dude.
Oh my god, Bro.
Dude.
That's it.
What?
Do you think there's a body in there?
Dude, it looks like they have like...
ระหว่างที่สำรวจกันต่อไป ทันใดนั้นเอง ตัวตลกก็โผล่ออกมาอีกครั้ง พร้อมกับถือกรรไกรตัดหญ้าไว้ในมือ และส่งเสียงขู่เหมือนจะเข้ามาทำร้ายสองหนุ่ม สถานการณ์เริ่มไม่ปลอดภัย พวกเขาจึงรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ก่อนที่มันจะสายเกินไป
Dude, it's freaking locked.
You're the clown!
Yo, yo, keep running, bro. He's behind us. Let's get out of here, bro.
ภารกิจของคลายและทีมวันนี้ คือการบินโดรนเพื่อสำรวจสวนน้ำร้างแห่งหนึ่งในอเมริกา พวกเขาเชื่อกันว่าหากที่ไหนที่เคยเป็นสวนสนุก ที่นั่นก็มักจะมีตัวตลก ชอบเข้าไปป้วนเปี้ยนแฝงตัวอยู่ในนั้นเสมอ เมื่อมาถึงก็ไม่รอช้า เริ่มบินโดรนสำรวจพื้นที่ในทันทีทำให้เห็นว่าที่นี่นั้นกว้างใหญ่มาก อีกทั้งยังติดกับขอบถนน นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องเล่นที่น่าสนใจ อย่างสไลเดอร์น้ำขนาดใหญ่ ซึ่งก็น่าเสียดายที่ถูกปิดตัวลงไป ถ้ายังเปิดอยู่ มันน่าจะสร้างความสนุกสนานให้กับผู้คนได้
Reported clown activity in this area, and so it scared a lot of people off.
Oh, true, true, true.
But there are some people that still come here regardless
I mean, we came here for that reason.
to see something here. Guys, if you do see anything, make sure to let me know down below in the comments. Leave the timestamp, drop a like, subscribe. Look at these slides.
Eerie.
Oh, these ones are cool too.
I wonder why.
Wait, do two people go down these? See how at the top there, there's like,
Yeah, it's separated. Yeah.
oh, really?
You go in tubes.
Oh, true.
Quarters.
It's like,
Yo.
or it's something crazy in these tunnels. These slides actually lead into the ground. Oh, yo, you know what this thing on the side is here?
What?
Lazy River.
หลังจากบินโดรนไปได้สักพัก ขณะนี้เหล่าทีมงานก็เจอกับตัวตลกเข้าให้แล้ว ซึ่งในขณะนี้สิ่งนั้นกำลังเดินขึ้นไปบนสไลเดอร์น้ำก่อนที่จะค่อยๆถลายตัวลงมา ดูแล้วเหมือนกำลังอยู่ในความสนุก ถึงแม้ว่าเครื่องนี้จะไม่มีน้ำและดูเหมือนไม่น่าจะสามารถเล่นได้แล้วก็ตาม
We found a clown in an abandoned amusement park, guys.
Dude, like, look at him.
Oh my God.
Oh, you're getting so close.
Dude, he's almost at the top.
Dude, yo, you know,
Yo, go mess with him at the top.
<laughs> actually?
And just, yeah, try to see.
Excuse me.
What?
What's he doing?
Wait, he's trying to escape.
Wait, he's trying to go down it. What the hell?
Oh my God.
Wait, what? Why did he just stand up?
<laughs>
What? <laughs> He's not even sliding down.
Dude, these clowns are getting dumber by the minute.
What the hell?
Like, what's the point of this? Maybe he's not a killer clown.
He keeps...
สักพักตัวตลกก็มุดตัวหายเข้าไปในอุโมงค์ คลายจึงบินโดรนรออยู่ที่ทางออกของอุโมงค์เพราะอยากจะเห็นตัวตลกอีกครั้ง จนกระทั่งสิ่งนั้นได้ปรากฏตัวออกมาอีกรอบ แต่ได้เข้ามาโจมตีโดรนของคลาย จนภาพถูกตัดขาดทันที พวกเขาจึงต้องยุติภารกิจครั้งนี้ไปก่อน
Look, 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 he just went like, ta-da!
Oh my God. Is he?
Oh, don't tell me he's going in the... <gasps>
Oh no.
There's no way.
Like I said, like that bottom of the green tunnel actually leads to like a different tunnel underground or something. Try to see if we can see him in there.
There's no way. Wait. He's supposed to be coming out like right now.
Just stay up here and see if we can see him. Point it back at the green one. Just see if it...
Wait.
Whoa!
Oh my God!
Oh! Whoa! Oh!
Yo, why is he jumping, bro?
Why is he jumping, bro?
สองหนุ่มตัดสินใจจะบุกเข้าไปในป่าตัวตลกอีกครั้ง หลังจากคราวก่อนที่พวกเขาเคยเผชิญหน้ากับมันมาแล้ว และเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ ครั้งนี้พวกเขาตั้งใจจะย้ำแค้น และไล่มันออกไปจากพื้นที่ให้สิ้นซาก เพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นคนเพี้ยนๆที่ชอบปลอมตัวแต่งเป็นตัวตลก ขณะเดินลึกเข้าไปในป่า หนึ่งในนั้นก็เริ่มได้ยินเสียงหัวเราะประหลาดลอยมา ซึ่งด้านหลังไม่ไกลกันนั้น มีร่างของตัวตลกยืนอยู่ แต่ดูเหมือนพวกเขาจะยังไม่ทันสังเกตเห็น
I don't know how we haven't died yet.
<laughs> Yeah, man. I guess we were lucky.
<laughs> Yeah, it's just
Yeah. Wait, did you hear that? That was the clowns, man.
What?
Come on, hurry up.
Where are they? Did you see them or?
Let's go. Come on, hurry up.
Did you hear?
I don't know, man.
What? You hear that?
Yeah, I do.
Where are they?
I don't know.
I can't see anything.
Man.
What?
ต่อมาก็พบเข้ากับเต็นท์ที่น่าจะเป็นที่พักของสิ่งนั้น แต่ทันทีที่กำลังตรวจสอบ พวกเขาก็เห็นตัวตลกเดินตรงมา คราวนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งคน แต่มาด้วยกันเป็นแพ็คคู่ หนุ่มทั้งสองตกใจ จนต้องรีบมุดเข้าไปหลบในเต็นท์ แต่ตัวตลกทั้งสองกลับมองเห็นทุกอย่าง และกำลังตรงเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบกริบ ก่อนจะรู้ตัวอีกทีว่าตัวตลกก็อยู่ข้างหลังพวกเขาแล้ว สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องวิ่งหนีกันป่าราบ จากที่คิดว่าจะมาย้ำแค้น กลับกลายเป็นว่าตนเองต่างหากที่กำลังโดนล้างแค้นอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะเอากันยังไงต่อไปเหมือนกันนะครับ
Okay, so
There's no one inside.
1, 2, 3. It's empty.
Wait, wait, that's
Oh, they're there!
the clown.
Come on,
Go inside, go inside, quick. Oh shoot, quick, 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 be quick.
Shh, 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 shh. What are they saying, man?
They're coming here! They are coming here! What is that?
Wait, they're not here. Where are they? I guess we're clear.
What, man? That's so weird. Well, I guess we're clear now, right?
Well, he's right behind me, isn't he?
Yeah.
Ah!
ในซากพื้นที่ร้างแห่งนี้ มีตำนานตั้งแต่สมัยก่อน กล่าวถึงตัวตลกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโคโค่ เขาเคยเป็นนักแสดงในคณะละครสัตว์ แต่ไม่สามารถทำให้ใครหัวเราะได้เลย จนในที่สุดก็เสียสติไป และหลบหนีออกไปจากคณะ หลังจากนั้นทุกครั้งที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวแรม เขาก็มักจะปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าว เพื่อมองดูพระจันทร์ เพราะพระจันทร์เหมือนจะยิ้มให้กับเขา แต่เมื่อมีเมฆมาบดบังรอยยิ้มของพระจันทร์แล้ว เขาก็จะปีนลงมาเพื่อตามหารอยยิ้มจากคนอื่นแทน เขาจะเริ่มเล่นตลกให้ผู้คนดู ถ้าใครไม่ยิ้ม เขาก็จะลงโทษคนนั้น บางครั้งร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต คืนนี้ก็เป็นคืนพระจันทร์ดับ ซึ่งหมายถึงว่าเป็นเวลาที่ตัวตลกในตำนาน จะลงจากต้นมะพร้าว เพื่อไล่ล่ารอยยิ้มของมนุษย์ และในคืนนี้เองโอลิเวอร์กับเจฟ ก็ได้เข้าไปสำรวจอาคารร้าง โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังตกเป็นเป้าหมาย
There, I told you. Look, he's at the end of the hallway. Hold on, hold on here. What are you going to do? What are you going to do? She's giving me a call. Come here. Sorry. Careful, careful, man.
Go, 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 go. Give me the camera. Come, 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 come.
จนเมื่อเจอตัวตลกแล้ว แต่ทั้งสองไม่ยิ้มให้กับเขา ตามเงื่อนไขของตำนานดังกล่าว ตัวตลกจึงเริ่มไล่ล่าในทันที โอลิเวอร์สามารถหลบหนีออกมาได้ แต่พอหันหลังกลับไปก็ไม่พบว่าเจฟนั้นจะตามมา เขาตัดสินใจจะย้อนกลับไปดู ก่อนจะเห็นภาพสุดสะเทือนใจ เพราะตัวตลกกำลังใช้มือบีบคอเพื่อนของเขาอย่างแรง ด้วยความที่รักเพื่อน โอลิเวอร์จึงตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือ ทำให้เกิดการปะทะกัน ก่อนที่ทั้งสองจะพลิกสถานการณ์ และหลบหนีออกมาได้จนสำเร็จ
Get out, get out, get out. Go, go, down, down. I'm down there.
ไมค์ได้ทำ challenge โดยการเข้าไปที่ร้านแมคโดนัลล์ตอนตี 3เขาตั้งใจจะซื้อของให้ได้ยอดรวมทั้งหมดราคา 666 และทันทีที่จ่ายเงินเสร็จก็เริ่มมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น ขณะที่กำลังขับรถออกมา ไมค์ก็ต้องเบรกกระทันหัน เขาบอกว่าเขาเห็นตัวอะไรบางอย่างที่คล้ายกับตัวตลกอยู่ด้านหน้า จึงรีบตามไปดูให้แน่ใจ จนกระทั่งได้เห็นกับตัวตลกจริงๆ และตอนนี้สิ่งนั้นก็กำลังมุ่งหน้ามาทางเขา ด้วยความที่กลัวว่าจะถูกทำร้าย ทำให้ทั้งสองต้องรีบขับรถหนีกลับบ้านในทันที แต่นั่นก็ไม่ใช่ทางออกของเรื่องนี้
Guys, if there's an actual clown here, like following us, like, I don't know, I swear to God, I saw something cross the street and it definitely didn't look like a normal person. Okay, let's go check it out. Okay.
Bro, you said he was here?
Yeah, he was like in there somewhere. Guys, I'm trying to focus the camera. You guys see that? Oh, it's like some kind of like... Dude, do you see that? It's a clown. Oh my God. It's coming towards us. Go, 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 go. Oh, shit, shit. Guys, that freaking clown's literally following us. This is not...
ความแปลกประหลาดยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะต่อมาทั้งสองได้เห็นตัวตลกคนเดิมที่เคยเจอกำลังวนเวียนอยู่รอบบ้าน ด้วยความหวาดกลัว ไมค์จึงเดินตรวจสอบว่าล็อกประตูลงกลอนอะไรดีหรือยัง จนเมื่อเขาเปิดผ้าม่านออกไปเช็คดู ก็พบว่าตัวตลกซ่อนอยู่ตรงนั้น และพุ่งเข้าโจมตีเขาในทันที เกิดการต่อสู้กันอยู่สักพัก ก่อนที่ไมค์จะรวบรวมกำลังผลักตัวตลกออกไปจากบ้านได้สำเร็จ ซึ่งแม้จะรอดมาได้ แต่ประสบการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้เขาได้รู้ว่าการล็อกประตูบ้านและหน้าต่างทุกบาน ก่อนที่จะปิดไฟเข้านอนนั้นสำคัญมากๆจริงๆ
Do with this burger, I can literally smell it from here. It's out.
Whoa! Oh my god! What the heck?
Dude, it's the freaking clown. Dude, this is not good. Yo. Oh my god. Okay, dude, what the hell? It literally followed us.
What the heck?
Oh my god.
Oh god.
Dude, do you see that?
It's open. It's open.
It's literally open.
Oh my god.
I think we need to close that.
We need to close that right now.
The clown might be in the house.
Oh my god, Moosey! Moosey! He's right here!
Where'd he go? Where'd he go? Oh my god. We need to get the hell out of the house. Get your shoes on.
หากคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ รวมถึงบอกด้วยว่าต้องการให้ผมมาพากย์เสียงแบบนี้อีกหรือไม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ